สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดก็มาตามช่างโดะนะครับ ก็ได้ข่าวว่าช่างโดะฝันเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้ช่างโดะก็อาการยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับ แอดก็จะมาเช็คดูว่าเลขมันไปทิศทางเดียวกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทุกคลิปเราก็มีการติดตามนะครับ แล้วก็ดูกระแสตัวเลขนะครับ ว่าเปอร์เซ็นต์ตัวไหนจะมาบ้างนะครับ แต่พอดีช่างโดะยังไม่สะดวกนะครับ ก็เลยต้องรอนิดนึงนะครับ แต่บังเอิญครับ เหมือนดวงมันจะเพื่อน เอฟ ซี จะมีโชคหรือเปล่านะครับ เดินผ่านน้องรุ่งนะครับ ทำงานโรงพยาบาลนะครับ แกเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับลูกสาว คือลูกสาวถามนี่จะไม่พูดนะครับ แต่อยู่ดีๆก็มาพูดบอกเองนะครับ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ ถ้าอยู่ดีๆ แล้วเด็กบอกเองเนี่ย น่า น่า น่าลุ้นนะครับ น่าลุ้น เดี๋ยวเราจะไปพบกับน้องรุ่งกันนะครับ สวัสดีครับน้องรุ่งครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้บังเอิญจริงๆเลยเนาะ อืม เออ น้องรุ่งลองเล่าให้ฟังย้อนไปงวดที่ เอ่อ ชื่อน้องอะไรนะ
น้องใบเฟิร์น
น้องใบเฟิร์น เคยบอกหวยถูก
ค่ะ
ถูกงวดไหนมั่ง
ก็ ก็งวดที่ออกเก้าหนึ่งเก้าน้องก็ฝัน
อืม
ฝันว่าปู่ที่เสียไปสามปีแล้วมาบอกว่าแม่ปู่มาบอกให้ซื้อหวย
อืม
เก้าหนึ่งเก้า
โอ้ย สามตัวเลยเหรอ
สามตัวตรงๆเลย
โอ้โห
ก็ไม่ได้ซื้อตามลูก
อืม
พองวดถัดมาน้องก็บอกว่าแม่หนูฝันเห็นปู่อีกแล้ว
อืม
ปู่บอกว่าให้บอกแม่ด้วยนะว่าให้ให้ซื้อสี่สองมันก็มาสี่สอง
โอ้ย ขนาดนั้นเลย
ก็ก็นั่นได้ห้าสิบบาทบอกได้ห้าสิบบาท
อืม
แล้วพองวดงวดที่ผ่านมาน้องก็ฝันอีกตื่นมาน้องก็พูดเองว่าแม่ทำไมหนูฝันเห็นปู่อีกแล้วปู่บอกว่าเฟิร์นแม่ไปไหนแม่อยู่บ้านเฟิร์นบอกแม่ให้ซื้อหวยด้วยนะหนึ่งสองก็เลยไม่ลืมซื้อของลูกพอออกมาก็หนึ่งสอง
โอ้ คืองวดที่แล้วเนาะ
จ้ะ
แล้วน้องรุ่งก็คือทำงานอาจจะไม่มีเวลาเนาะ
อาจไม่ค่อยมีเวลาค่ะพี่เพราะว่าเข้าตีสามก็ไม่ค่อยจะมีเวลา
โอ้ เนาะ
บางทีก็ลืมบ้าง
เนาะ นอนหลับบ้างเนาะ
จ้ะ
อืม
วันหวยออกบางทีก็ลืมบ้างก็ไม่ได้ซื้อให้ลูก
อืม
พอหวยออกมาลูกก็วิ่งมาถามแม่หนูบอกหวยแม่ได้ซื้อไหมแม่ลืมลูก
อ๋อ คือ คือยังไงครับน้องรุ่ง คือน้องใบเฟิร์นเนี่ย ถ้าเวลาเขาจะบอกเขาจะพูดเองใช่ไหม
เขาพูดเองไม่ต้องถามเขาเลยเวลาเขาจะบอกหวยเขาพูดเองเขาฝันอะไรได้มาเขาก็พูดเองไม่ต้องไปถามเขา
อ๋อ โอ้โห
เขาจะมาเขาอยู่ๆเขาจะบอกเองเลยก็เหมือนเหมือนเมื่อเช้าน้องเขาตื่นมาเนาะน้องใบเฟิร์นเขาตื่นมา
อืม
เขาก็ลุกจากที่นอนมาเขาก็วิ่งมาหาแม่แม่วันนี้หนูฝันเห็นอาปูอีกแล้วเมื่อคืนหนูฝันเห็นอาปูอีกแล้วอาปูมาถามหาแม่ว่าเฟิร์นแม่ไปไหนหนูก็เลยบอกปู่ว่าแม่แม่อยู่ในบ้านปู่ปู่ก็จูงมือหนูออกจากบ้านแล้วปู่บอกว่าน้องเฟิร์นอย่าลืมให้แม่ซื้อหวยนะลูก
อืม
หนูก็เลยถามปู่ว่าให้ซื้อเลขอะไร แล้วน้องเขาก็บอกว่าแม่ปู่เลยเล้าไม้ไผ่เอาไม้ไผ่มาเล้าแล้วเล้าสวยมากเลยเล้าแล้วเอาเรียงเป็นเลขให้ ห้าศูนย์สาม
โอ้คือเอาไม้ไผ่มาเหลา
จ้ะ เหลาเหลาแล้วก็เรียงทำเป็นเลขห้ากับเลขศูนย์เลขสามให้
ใครก็เรียง
จ้ะแล้วก็ย้ำอีกว่าอย่าลืมนะนี่เลขตัวนี้แหละปู่ปู่ไม่เขียนให้แล้วปู่เอาไม้ไผ่เรียงให้
อืม
อย่าลืมบอกให้แม่ซื้อนะ เดี๋ยวจะกลับบ้านเราแล้วแกย้ำอย่างนี้น้องเฟิร์นก็เลยบอกจ้าเดี๋ยวหนูจะบอกแม่ให้ซื้อปู่
อืม โอ้โหเพื่อน เอฟ ซี ครับ
อยู่ๆน้องก็บอกเองแบบไม่ได้ตั้งใจจะถามน้องไม่เคยถามเลยอยู่ๆเขาก็บอกเองเขาตื่นมาเขาก็บอกเองเลย
อืม อ๋อ
แต่ว่าจะเข้าไม่เข้าก็ไม่รู้เนาะ
ก็ตอน
เอฟซี
เนาะ
ก็ลองเสี่ยงดูค่ะ
อืม ก็เป็นความฝันเนาะ
จ้ะเพราะว่ามันเป็นความฝันของน้องน้องก็แม่นอยู่นะน้องบอกหลายรอบแล้ว
อืม อืม เอ๊ะน้องใบเฟิร์นนี่กี่ขวบฮะ
แปดขวบจ้ะ
อ๋อ โอ้ยให้ให้ถูกมาตั้งแต่เดี๋ยวนะย้อนนี่เก้าหนึ่งเก้าสามตัวตรงๆสี่สอง
จ้ะแล้วก็สี่สอง แล้วก็หนึ่งสอง
ปู่มาหนึ่งสอง
จ้ะ
โอ้แล้วงวดนี้ก็
ห้าศูนย์สาม
อือหือ เอาละครับก็แค่นี้เนาะความฝันเนาะน้องรุ่ง
จ้ะ จ้ะ
อืมเอาละครับเพื่อน เอฟ ซี นะฮะ งวดนี้แอดว่ามีลุ้นจริงๆนะครับ ถ้าใครที่ตามดูคลิปก็จะเห็นว่าเลข งวดนี้ชนกันเยอะนะครับ รบกวนน้องรุ่งช่วยชูป้ายนิดหนึ่งนะครับ
จ้ะ
อาจจะเรียงเป็นตัวเลขเนาะเรียงเป็นเลขห้าเลขศูนย์เลขสามอย่างนี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ เลขสามจ้ะ จ้ะ
อืม เอาละครับเพื่อน เอฟ ซี ครับ ต้องขอบคุณน้องรุ่งนะครับ ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน เอฟ ซี ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องรุ่งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ